เทียนซวนจือไม่ต้องสนใจข้า แม้ข้าเทียนจี้จือจะต้องตาย แต่ถ้ายื้อเวลาและกันพวกมันจนกว่าพวกเจ้าส่งข่าวกลับสำนัก มันก็คุ้มค่าแล้วจงทำเพื่อสรรพชีวิตในโลกนี้ ศิษย์น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า ธรรมชาติของโลกนี้ช่างอุดมสมบูรณ์เหลือเชื่อ เหมาะแก่การตั้งรกรากของพวกเราเป็นอย่างยิ่ง พวกเจ้าจงอยู่ที่นี่แหละ หรือว่านี่คือความทรงจำของท่านอาจารย์รึ เสินเซี่ยว เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ท่านอาจารย์ ศิษย์รัก เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว กลับไปสำนักกับข้าเถิด ขอรับ วัดเต๋าซิงซีอวน หลังจากออกไปสามปี ในที่สุดข้าก็กลับมาแล้ว ซิงซีอวน ไปซะเสี่ยวเอ๋อ ตอนนี้เจ้าเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการของสำนักซิงซีอวนแล้ว สามารถมีถ้ำและเด็กเก็บโอสถเป็นของตัวเองได้ ส่วนตอนนี้เจ้าก็ไปเรือนจัดสรรที่พักเพื่อรับหมายเลขห้องเสียก่อนไป จัดการเรื่องที่พักให้เรียบร้อยแล้วก็มาหาข้า ขอรับท่านอาจารย์ ไม่รู้เหมือนกันว่าความทรงจำของท่านอาจารย์นั้นเป็นเรื่องอะไร คนเหล่านั้นเป็นใคร และความกลัวตอนนี้คืออะไร รอจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนและค่อยมาศึกษาเจ้าต้นนั้นอีกทีละกัน ภายในซิงซีอวนยังคงคึกคักเหมือนเดิมเลยแหละ แต่รู้สึกเหมือนขาดอะไรไป เร็วเข้า ท่านอาจารย์จะไปห้องปรุงโอสถแล้ว แต่ข้ายังเล่นกับเสี่ยวซีไม่หนำใจเลยอะ รีบไปเลยนะ ถ้ายังเล่นอยู่อีกข้าฟ้องอาจารย์แน่ คนปีเถาะที่นี่รึ หรือว่าคนจัดสรรที่พักตั้งใจเอาใจท่านอาจารย์ โดยจัดถ้ำที่สร้างใหม่ให้กับข้า ดูท่าวันหลังข้าคงต้องเอาใจท่านอาจารย์ให้มากขึ้นสินะ ศิษย์พี่ต้าหลี ไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยนะ เสี่ยวเอ๋อ ไหนให้พี่ชายดูหน่อยสิว่าเจ้าเก่งขึ้นแค่ไหนแล้ว ก็ว่าอยู่แล้วทำไมถึงรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป พี่ต้าหลี่ พี่ต้องระวังมือหน่อยแล้วล่ะ เพราะขนาดคนเราไม่ได้เจอกันแค่สามวันยังรู้สึกเหมือนเปลี่ยนไปเยอะเลย มาสู้กับข้าซะ รับไปซะ วิชาสายฟ้า ฮึ่อ จะ ศิษย์พี่ ปะ ปล่อยข้าสักที ข้าหายใจ ศิษย์พี่ใหญ่ ขืนพี่ทำเช่นนี้อยู่อีก เดี๋ยวท่านเซียนก็มาลากคอท่านขึ้นสวรรค์หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เก่งขึ้นเยอะเลยนี่ รอให้เจ้าใช้โอสถตั้งต้นเป็นเซียนให้ได้ก่อน ถึงตอนนั้นข้าคนนี้คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าแล้ว เกือบไปโลกหน้าแล้ว ขอบคุณพี่ชายที่ช่วยข้าเอาไว้ ท่านเซียนฝึกหัดอย่าสุภาพกับข้านักเลย ข้าชื่อเจียงไป๋ ต่อไปนี้ข้าจะดูแลปลูกสมุนไพรและดูแลยาโอสถให้ท่านเอง หากท่านมีคำสั่งใดข้าก็ยินดีรับใช้ แค่นั้นก็มากพอแล้ว ข้ารบกวนเรื่องสวนยาให้หน่อยนะ ไว้ใจข้าได้เลย แต่ว่างานในสวนยาถือเป็นภารกิจหลักสำหรับข้าในฐานะคนของที่นี่ แต่ข้ายังช่วยรับงานอื่นๆนอกจากนี้ได้ด้วยนะ งานอื่นๆ ก็อย่างเช่นสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับศิษย์คนอื่นในสำนัก สืบหาความชอบของเหล่าพวกศิษย์พี่ หรือสืบหาเรือนพักของพวกนักพรตหญิงงาม ศิษย์พี่เจียงไป๋นี่วางใจได้ใช่ไหมเนี่ย ข้าให้ร้อยเต็มเลย ไอ้หนุ่มนี่สนิทกับเด็กทั้งวัดหมดแล้วมั้ง เจ้าก็รู้อยู่ว่าเด็กๆพวกนี้รู้เรื่องทุกซอกทุกมุมในสำนัก แม้แต่เวลาเข้าห้องน้ำของท่านผู้นำ เจ้าเด็กพวกนี้ก็ยังรู้เลย เออ ขนาดท่านอาจารย์ที่เป็นเซียนก็ยังต้องเข้าห้องน้ำด้วยเหรอ ท่านผู้นำชอบกินของหวานขนาดนั้นจะไม่ให้เข้าห้องน้ำได้ยังไง พวกขนมหวานที่นี่ก็มาจากชาวบ้านธรรมดาบนภูเขาทั้งนั้นแหละ อะไรที่มันเป็นพืชพอมันเข้าร่างกายเราไป สุดท้ายก็ต้องขับถ่ายของเสียออกมา ไปกันเถอะ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกับพี่ชายคนนี้ดีกว่า ข้าก็อยากไปอยู่นะ แต่ท่านอาจารย์กำลังรอข้าอยู่น่ะ อืม แถวนี้เหมือนจะโดนปรับปรุงใหม่หมดเลยล่ะ จำทางไปหาท่านอาจารย์ไม่ได้แล้วสิ ท่านอาจารย์ดุง ท่านอาจารย์ดุง ไม่ได้เจอกันนาน เอ๊ะ นี่ข้าเผลอไปทำอะไรไม่ดีกับท่านอาจารย์ดุงไปหรือ มาถึงสักที เดือนสิงซิ่ว หวังว่าทุกอย่างจะปกติดีนะ เรียกมาแบบนี้ท่านอาจารย์จะสอนวิชาอะไรให้ข้าหรือเปล่านะ ตามธรรมเนียมเก่า หากรับศิษย์แล้วก็ต้องมอบอาวุธหนึ่งชิ้นพร้อมชุดฝึกฝนให้กับข้า อันนี้ไม่พลาดแน่นอน แต่ท่านอาจารย์รู้ว่าข้าถนัดกระบี่ บางทีเขาอาจจะเตรียมของดีให้กับข้าก็ได้ ศิษย์รักของข้า ผลการเดินทางของเจ้าครั้งนี้ มันทำให้เจ้าเติบโตขึ้นมาก อาจารย์อย่างข้ารู้สึกภูมิใจจริงๆ บนโต๊ะมีตำราอมตะอยู่ เจ้าเอาไปตั้งใจฝึกฝนซะ ตำราเล่มนี้ช่วยสอนวิธีการดูดซับพลังแห่งสวรรค์มาสู่ร่างมนุษย์อย่างเจ้าได้ เป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับการเสริมสร้างรากฐานและบำรุงร่างกาย ตำราอมตะหรือ ไม่ใช่สิ มันต้องเป็นกระบี่ใหญ่อะไรอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ไม่เห็นจะเหมือนที่คิดเอาไว้เลย ข้าชื่นชมว่าเจ้ามีพรสวรรค์มาก หลังจากนี้อีกหนึ่งอาทิตย์ อาจารย์จะมาทดสอบความก้าวหน้าการเรียนของเจ้าอีกครา อืม น่าสงสัยจริงๆ ปกติแล้วอาจารย์ไม่เคยหันหลังทำท่าทางแบบนี้ อาจารย์ เอ๊ะ อุ้ม จะมามัวโอ้เอ้อะไรอีกเล่า รีบไปฝึกซะสิ ศิษย์ขออภัยจริงๆ ขอรับท่านอาจารย์ เพราะศิษย์ไปทำให้แหวนหยกของบรรพชนพัง ท่านอาจารย์ลุงที่เป็นคนดูแลสมบัติทั้งหมดในสำนักเลยโกรธและไปลงกับที่ท่านอาจารย์แทนข้า เฮ้อ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าหรอก ส่วนเรื่องแหวนหยกอาจจะเป็นเพราะแหวนหยกของบรรพบุรุษใช้งานมานานเลยมีรอยร้าวแฝงอยู่เต็มที่ นอกจากนี้สาเหตุหลักที่อาจารย์ของเจ้ากับอาจารย์ลุงของเจ้ามีปัญหากันก็ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ด้วย เป๊ะเลย ไปต่อยตีกับอาจารย์ลุงมาสินะ ไม่แปลกใจที่อาจารย์ลุงจะหนีข้าเร็วขนาดนั้น ข้ารู้ เจ้ากำลังคิดอยู่ในใจทำไมอาจารย์ของเจ้าไม่ให้อาวุธดีๆ แทนจะเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่เจ้าก็รู้อยู่แก่ใจแล้วใช่ไหมว่าใครเป็นคนคุมคลังอาวุธน่ะ เอาไว้อีกสองสามวันแล้วข้าจะไปคุยให้ก็แล้วกัน อาจารย์นี่มองข้าออกตลอดเลยนะ ข้าคิดอะไรก็มองออกตลอด ว่าแต่เขาจะรู้เรื่องเมล็ดพันธุ์ในตัวข้าไหมนะ ถ้าเขารู้ว่ามีตัวช่วยคงจะผิดหวังในตัวข้า ไปซะเถอะไป ปล่อยให้อาจารย์เจ้าอยู่คนเดียวบ้าง ขอรับ ท่านอาจารย์กับท่านอาจารย์ลุงเป็นสหายสนิทร่วมทางกันมาตั้งแต่เนิ่นนาน ถ้าจะมีเรื่องกันขนาดนี้ มันจะต้องเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดไหนกัน คงต้องไปถามพวกพี่ต้าหลี่เสียละมั้ง แต่ไหนๆก็กลับมาทั้งที ไปหาเวลาตั้งใจฝึกหน่อยดีกว่า ท่านอาจารย์บอกว่าหากเราบำเพ็ญถึงขั้นปราณก่อกำเนิด ข้าจะสามารถทำลายกำแพงระหว่างมิติและเดินทางข้ามภพไปมาได้ เฮ้ย อย่ามาขวางทางสิวะ ถอยไป ถอยไป อย่ามาขวางทาง หลบไป หลบไป จ้าวหยวน จ้าวหยวน ลูกหลานตระกูลจ้าวแห่งเผยซิงที่ว่ากันว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดในรุ่นนี้ แค่ออกมาเดินเล่นก็มีลูกน้องเดินตามมาเป็นพวนเลยนะ ทำไมมองข้าแบบนั้นอะ ข้าไม่รู้จักเขานะ จริงสิ เขาเป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์ลุงรักที่สุด หรือว่าเป็นเพราะอาจารย์ลุง ติ้งเฟิง ไอ้หยา นี่มันเสินเซียวไม่ใช่หรือ นี่เจ้ากลับมาจากการฝึกปรือแล้วหรือ ไปฝึกวิชาอะไรมาได้บ้างล่ะ แล้วนั่นเจ้าทำท่าหาพวกกระบี่มาทำไมกัน เจ้าไม่ใช่พวกเรียนแขนงกระบี่นี่ ไปเรียนวิชามาจากไหนมาอีก คิดว่าเก่งแล้วหรือ มานี่ เดี๋ยวข้าสอนบทเรียนให้อีกสักบท เจ้านี่เพิ่งก้าวเข้าสู่ขั้นเชื่อมเส้นเลือดแท้ๆ คิดจะมาสู้กับข้าที่ทะลวงขั้นหลอมร่างแล้วเนี่ยหรือ สงสัยคงอยากเอาใจจ้าวหยวนสินะ ช่วยสอนข้าเหรอ เออ มาลองกันหน่อยไหมล่ะ นี่เจ้าเป็นศิษย์ฝึกหัดจริงไหมเนี่ย ร่างกายอ่อนแอ ตอบสนองก็ช้า แถมยังไม่มีสมองอีก เฮ้ย นี่แกเล่นไม่ซื่อนี่หว่า แบบนี้มันขี้โกงเกินไปแล้ว ศิษย์พี่ติ่ง ข้าแค่ขยับมือไม้เท้าหน่อยเท่านั้นเอง ข้ายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าตอนไปสู้กับปีศาจและศิษย์พี่ติ่งยังไม่ระวังตัวก็คงตายไปแล้วล่ะ ใช้เวลาฝึกฝนอยู่ตั้งนานหลายปี แต่ยังไม่ได้อะไรสักอย่าง นี่ศิษย์พี่ติ่งมัวแต่ฝึกบทเป็นคนรับใช้หรือยังไงกัน ไอ้เวรนี่ แกวอนหาที่เองนะ ถ้าจะให้สู้กับพวกมันพร้อมกันสี่คนคงลำบาก โชคดีไปที่อยู่ใกล้ๆจวนพอดี ถ้าลำบากก็แค่เรียกพี่ต้าหลี่ ต่อให้เสียหน้าก็ช่างมันปะไร ดีกว่าถูกพวกมันหมิ่น ศิษย์น้องเสิน ท่านผู้นำอยากพบเจ้าน่ะ หลีเจิ้งเฟย สวัสดีศิษย์พี่ทุกคน พอดีท่านผู้นำอยากพบเฉินเซี่ยวเพราะเรื่องที่ปีนเขาน่ะ จึงต้องขอตัวสักแป๊บล่ะนะ เสียดายจังที่ข้าเจอเรื่องเร่งด่วนพอดี เอาไว้เจอกันใหม่ละกันนะพวกศิษย์พี่ เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวข้าชวนพวกเจ้ามารินเหล้ากันสักจอก เป็นเกียรติหน้าข้าทีนะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งศิษย์พี่ดี รอดไปก่อนเถอะไอ้เวร ขอบคุณศิษย์พี่ดีที่ช่วยข้าเอาไว้ ศิษย์น้องเฉิน อย่าไปใส่ใจเรื่องพวกนั้นเลย ตอนนี้เจ้าควรรีบเร่งฝึกฝนตัวสำหรับการประลองใหญ่ของนิกายดีกว่า การประลองใหญ่ ศิษย์น้องเฉินไม่รู้เหรอ อีกหนึ่งปีข้างหน้าสำนักนิกายของเราจะคัดเลือกศิษย์ผู้สืบทอดตำแหน่งศิษย์สืบทอด ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้จะได้รับการถ่ายทอดวิชาพิเศษ ศิษย์สืบทอดนั้นสูงกว่าศิษย์สายตรงทั่วไป แม้แต่เหล่าผู้อาวุโสหรือประมุขพรรคก็ต่างเคยผ่านตำแหน่งนี้มาก่อน อย่างนี้เอง อาจารย์ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าจะเป็นตำแหน่งที่พิเศษขนาดนั้น ไหนๆก็อุตส่าห์ได้เกิดใหม่ทั้งที เราจะปล่อยโอกาสดีๆอย่างนี้ได้เช่นไรกัน ศิษย์น้องเฉินสู้ๆ ข้ามีธุระต้องไปก่อน ไว้คุยกันใหม่นะ ได้เลยศิษย์พี่ ศิษย์น้องขอลา ขอลาเช่นกัน เจ้าหนูเสี่ยวเอ๋อ เจ้ากลับมาได้สักที ข้าใจจะขาดอยู่แล้ว มาดูนี่สิ พี่ชายคนนี้จัดการให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว พี่ต้าหลีจะมาซึ้งอะไรกันเล่า ข้าน่ะเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่แบเบาะ เรื่องแค่นี้มาทำเป็นซึ้งนะเจ้า แท่นนอนข้าก็ปู พื้นข้าก็กวาด ทำไมข้าที่เป็นศิษย์นอกที่ถูกสั่งให้จัดการแค่เรื่องสมุนไพรถึงต้องทำเช่นนี้ด้วย พี่ใหญ่นี่ยังเป็นพวกหน้าใหญ่เสมอเลยแหละ หากไม่ใช่เพราะมีเจียงไป๋อยู่ ข้าคงหลงเชื่อไปแล้ว หยุนหลีนงเอาขนมมาให้เจ้าด้วยล่ะ ถึงนางจะบอกไม่ค่อยอยากเจอ แต่สภาพนางคงอยากเจอเอาใจจะขาด อย่าลืมไปเจอนางหน่อยล่ะ อืม เอาละเอาละ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว เจ้าเองก็พักผ่อนให้เต็มที่ซะละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปฝึก นี่ข้าจะโดนอีกแล้วหรือ พี่ตาหลีพอจะรู้เรื่องงานประลองใหญ่ปีหน้าของสำนักบ้างไหม งานประลองหรือ เออ จริงด้วย ลืมบอกเจ้าไปเลย เจ้าก็เข้าร่วมได้ด้วยนะ การประลองใหญ่ของนิกายเป็นการคัดเลือกศิษย์สืบทอดหรือก็คือศิษย์เอกที่จะได้รับการเลือกฝึกฝนไปตามระดับ ซึ่งถ้าเฉินเซี่ยวเลือกจะเข้าประลอง เฉินเซี่ยวก็จะเข้าร่วมได้แค่การประลองในหมู่ศิษย์ปราณก่อกำเนิดเท่านั้น จ้าวหยวนคนที่ถูกนับว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ ตอนนี้เขาอยู่ขั้นปลายสุดของปราณก่อกำเนิด เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าตำแหน่งผู้ชนะ และยังเป็นศิษย์เอกของอาจารย์เทียนจี้ หลี่เจิ้งเฟย หนึ่งในศิษย์ผู้มีพรสวรรค์แห่งสำนักซินซิ่ว ถึงแม้จะมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม แต่กลับถูกกีดกันจากศิษย์ในสำนัก เนื่องจากบิดาของเขาเป็นผู้บำเพ็ญมาร โชคดีที่เขามีบุคลิกที่ดีและรอบคอบ เลยทำให้เขาได้รับความชื่นชมจากศิษย์ร่วมสำนัก ถึงแม้ว่าจะกลับมาที่สำนักได้แค่สามปี แต่เขาทะลุขั้นปลายสุดของขั้นบำเพ็ญฝึกปราณก่อกำเนิดเมื่อสองปีก่อน แต่เขายังไม่ฝ่าฟันขั้นเพื่อที่จะคว้าตำแหน่งศิษย์ผู้สืบทอดของสายปราณก่อกำเนิด และการที่จะได้รับตำแหน่งผู้สืบทอดนั้นก็จะต้องเป็นหนึ่งในยี่สิบอันดับแรกของการประลองให้ได้ แต่อย่างน้อยเจ้าก็ต้องอยู่ในขั้นปราณก่อกำเนิดขั้นกลางให้ได้เสียก่อน แต่ถ้าเจ้าไปถึงขั้นปลาย โอกาสที่จะติดหนึ่งในยี่สิบก็สูงเข้าไปอีก ด้วยเวลาที่เหลือตอนนี้การฝึกของเจ้าก็ช้ากว่าคนอื่นอยู่นะ ข้าว่ายากอยู่นะ ถ้าเจ้าจะลง พี่ใหญ่ไม่ต้องห่วง หะ ใครบอกข้าจะหมดหนทาง พี่ใหญ่ท่านยังไม่รู้จักข้าดี เพราะข้าคือคนที่มีพลังลึกลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนเอาไว้อยู่ แม้โลกนี้จะเป็นโลกแห่งวิทยายุทธ์ที่เต็มไปด้วยหลักธรรมะและความยุติธรรมมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่มาพร้อมกับการฝึกฝนก็คือเงิน สำนักซิงอี้ ท่านอาจารย์อู โปรดเก็บสิ่งล้ำค่านี้ไว้ให้มิตรศิษย์ เพราะสิ่งนี้จะสูญเสียพลังวิเศษทันทีเมื่อสัมผัสกับแสงสว่าง แม่นางยุ่น เดินทางดีๆนะอาจารย์อู ที่นี่ยินดีต้อนรับท่านเสมอ ไอ้เด็กกตัญญู นี่เจ้ารู้จักมาหาแม่ด้วยหรือ ข้านึกว่าเจ้าจะลืมแม่ทูนหัวอย่างข้าไปแล้วเสียอีก แม่ยุ่น เสี่ยวเอ๋อก็มาหาท่านแล้วนี่ เอาน่า วันนี้ข้านำของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากด้วย ไม่ใช่ว่าเงินค่าขนมหมดอีกแล้วเลยนึกถึงแม่ทูนหัวอย่างข้าขึ้นมาใช่ไหม ถ้าคิดอย่างนั้นจริงก็อย่าได้หวังเลย แกเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ควรจะหัดหาเงินเองได้แล้ว จะเป็นไปได้ยังไง ของชิ้นนี้คือของขวัญที่ข้าเป็นคนรวบรวมมาจากโลกมนุษย์ด้วยตัวเองนะ รีบเปิดออกดูเถิด ถือว่าเจ้ายังรู้ตัวตอนที่เทียนเสียนจือเก็บเจ้ามาเลี้ยง แต่เจ้าแทบจะไม่ได้รับการดูแลจากเขาเลย ถ้าไม่มีข้าเป็นคนเลี้ยงดูเจ้า เจ้าจะเติบโตขึ้นเช่นนี้ได้เชียวหรือ ทั้งหมดต้องขอบคุณคนเป็นแม่อย่างข้า ถ้าไม่มีข้าสักคนเจ้าก็คง โอ้ ไอ้นี่คืออะไรน่ะ ตอนที่ข้าลงจากเขาไปช่วยเหลือผู้คน ไปปราบปีศาจอะไรมากมาย ข้าก็มักจะได้สิ่งนี้มา สิ่งนี้ไม่ได้ช่วยให้ข้าฝึกฝนอะไรเพิ่มขึ้นได้เลย ไม่ค่อยจำเป็น แต่ข้าจำได้ว่าท่านแม่ยุ่นชอบมันมาก ข้าก็เลยเก็บมันไว้ ดีแล้วดีแล้ว ไม่เสียแรงที่แม่เลี้ยงดูเจ้าขึ้นมา ไอ้หนุ่มน้อย เจ้าทำได้ดี แน่นอนสิขอรับ ไม่ว่าข้าจะไปไหนข้าก็คิดถึงแม่ยุ่นตลอดแหละ แต่ว่าข้าไม่ได้มาแค่เยี่ยมแม่ยุ่นนะ ข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาแม่ยุ่นด้วย ลากแขกคนนี้ออกไป ไม่ใช่เรื่องยืมเงินนะ แต่เป็นเรื่องอื่นๆ ไม่มีขอเงินแน่นะ ไม่หรอก อย่างเจ้าจะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรแน่ๆ หวังขโมยอะไรหรือเปล่าเนี่ย อยากได้อะไรกันแน่ บอกข้ามา ข้าอยากจะมาขอความร่วมมือจากท่านแม่ยุ่น ความร่วมมือ คอยดูนะ นี่คือเครื่องทำน้ำแข็งพิเศษและสามแก้วใส มีซอสรสเปรี้ยวหวานที่ทำจากผลไม้พิเศษ สุดท้ายก็มาตกแต่งด้วยผลไม้จัดวางให้สวยงาม เรียบร้อย ผู้หญิงไม่ได้สนใจแค่รสชาติของอาหารเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญกับหน้าตาของอาหารด้วย แม่ยุ่น เชิญลองชิม อะ อร่อยมาก เจ้าไปเอาอาหารอร่อยๆแบบนี้มาจากไหน นี่คือสิ่งที่ข้าคิดค้นเอง ไม่ว่าจะแนวทางการทำ และตัวเครื่องทำน้ำแข็ง ไม่ช้าก็เดือนห้าแล้ว อากาศคงร้อนน่าดู ถ้ามีของกินเย็นๆอร่อยๆมาดับร้อนได้มันก็คงจะดีไม่ใช่หรือ ฤดูร้อน ช่วยดับร้อน เย็นสบาย ครบทุกคุณสมบัติ คุณภาพก็ดีพอให้ลงตลาดด้วยสิ เครื่องอัดลมปราณนี้ขับเคลื่อนด้วยหินวิญญาณระดับต่ำ หินวิญญาณระดับต่ำหนึ่งก้อนเพียงพอสำหรับการทำน้ำแข็งใสหนึ่งร้อยสาม นักพรตส่วนใหญ่ที่สำนักซิงอวิ๋นเป็นพวกจิตใจเมตตา แต่พวกเขาไม่ใช้เหรียญทองแดงของโลกมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการซื้อขายจะจำเป็นต้องใช้หินวิญญาณอย่างเดียว เราก็ขายไปเรื่อยๆ โดยขอเพียงเป็นสิ่งของที่แลกเปลี่ยนเป็นเศษหินวิญญาณในอัตราหนึ่งจุดสี่สิบ ถ้าเราขายในราคาสี่เศษหินวิญญาณต่อชามบวกกับค่าใช้จ่ายอื่นๆ นั่นมันก็จะเป็นกำไรสามเท่า ไม่สิ สี่เท่า หรือสูงกว่านั้น ข้าสาม เจ้าเจ็ด เริ่มต่อรอง อันที่จริงไม่ต้องมากมายขนาดนั้นก็ได้ เพราะยังไงข้าก็ต้องพึ่งพาแม่ยุ่นอยู่แล้ว ส่วนข้าก็คอยช่วยเหลือจากด้านนอก แต่ข้ามีข้อแม้คือท่านจะต้องซื้อขายอุปกรณ์พวกนี้ผ่านข้าคนเดียวเท่านั้น ได้เลย ทีนี้ก็จัดการปัญหาขาดแคลนหินวิญญาณไปได้อีกคืบ หวังว่าจะไปได้ดีนะ ขอเพียงแค่ใช้หินวิญญาณซื้อสมบัติโบราณ โอสถวิเศษ วิชาฝึกตนได้ หลังจากนั้นข้าก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีก หลังจากน้ำแข็งใสของเซี่ยวเอ๋อได้วางจำหน่าย น้ำแข็งใสก็ได้รับความนิยมอย่างมาก และไม่ทันใดทรัพย์สินของเสิ่นเซียวก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ซื้อโอสถวิเศษและสมบัติโบราณจำนวนมากผ่านช่องทางของแม่นางยุ่น อย่างไรก็ตามเสิ่นเซียวและแม่นางยุ่นทั้งสองคนหาเงินได้เร็วเกินไป มิหนำซ้ำยังไม่ทันได้สังเกตเห็นว่ามีคนแต่งตัวแปลกๆ เขาออกตลอดและชอบปรากฏตัวขึ้นใกล้กับร้านของแม่นางยุ่นอยู่เสมอ ลูกรักของแม่ ของที่ลูกอยากได้แม่เอามาให้หมดแล้วจ้ะ ขอบคุณขอรับ งั้นข้ากลับก่อนนะ ไม่รู้ว่าสมบัติโบราณที่แม่ยุ่นให้จะทำกำไรให้ข้าได้บ้างหรือเปล่า หว่านเอ๋อ เสี่ยวหว่านเอ๋อเป็นศิษย์น้องของจ้าวหยุน ผู้เป็นหนึ่งในศิษย์เอกของอาจารย์ลุง นางกับเฉินเซี่ยวเติบโตอยู่ที่สำนักแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กด้วยกัน ท่านพี่ ข้าย่างไปชิมไป แต่เจ้าคนเดียวเล่นกินไปเก้าชิ้น อย่างน้อยชิ้นสุดท้ายก็ให้ข้าบ้างสิ หว่านเอ๋อ นี่ข้าทำไม่ดีไปหรือ